วันนี้เราจะมาหมกเคี่ยงในไก่ค่ะ
เครื่อง
เคี่ยง
เครื่อง
เคี่ยง
เครื่อง
ไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเฮาสิมา
เอา
เฮาสิมาอันเขาเรียกเคี่ยง
บอกให้มันถือก่อน
พอแล้วเธอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อันดับแรกนะคะ เราอยากทำกับข้าวแล้วเธออย่ามากวนเราสิ อันดับแรกนะคะเฮากะสิมาโคเล่โคเล่นำกันให้มันใส่หนีก่อนนะคะก็จะค่อยสิไปนี่ ไปตั้งเตาเขาเรียกว่าอะไรนะหมกหม้อเคี่ยงในไก่ อ่าโอเค
เครื่อง
เคี่ยงโอ้ยเธอก็เคี่ยงกับเราโลดเปียงล่ะ โอเคบอ
โอเค
เออ มาเมนูนี้เขาเคยเห็ดบอบ่เคยเห็ดเลยเนาะไม่เคยทำเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องในใส่ก่อน เดี๋ยวให้ดูเครื่องในก่อน ให้ดูเครื่องในไก่ก่อน นี่เครื่องในไก่ของเรา ใส่ลงไปเลย
มีไข่นำ
มีไข่ด้วย มีไข่
ไข่อันไข่ไข่ไก่
ไข่ไก่ไข่อ่อนนะ ไข่อ่อนไก่ นี่แล้วก็ใส่พริก อันนี้พริกเราจะตำพริก พริกแห้งพริกสด แล้วก็หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ เออ อันนี้คือ เคี่ยง เคี่ยงเคียง <laughs> เคี่ยงเคียงของเรา เคี่ยงพริก เคี่ยงเกียร์ ลืมใส่เกลือ <laughs> ใส่ลงไปในนี้เลยก็ได้เนาะ <laughs> ลืมลืมลืมอ่ะ สักหน่อย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันได้ มันได้เธอ แล้วเราก็จะมาปรุงเคี่ยงก่อน เครื่องปรุงเฮากะสิมีอย่างแน่ ปรุงตามใจชอบเลย เอาง่ายๆ ใส่ชูรสค่ะ อันนี้ต้องนัวแหน่จักหน่อยเด้ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่น้ำปลานะสิตวงเอาก่อนน้ำปลานี่มันค่อนข้างจะนี่น้ำปลาหน่อยนึง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวจักหน่อยให้มันหอมๆ ซอสฝาเขียว ให้มันหอมๆ นิดเดียว นิดเดียว โอเค ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนัวๆ อันนี้ต้องใส่แบบ ใส่ให้มันหลายกว่าหมู่เพราะว่าให้มันหอมๆ อุ้ยหลายเกินไหม มันจะเค็มไหมวะ ไม่เป็นไร พอแล้ว เอาซ้ำนี้พอ เออ อะแล้วเราก็สิมาใส่ผักเด้บาดเนี่ย บาดตาที่เนี่ย ผักของเราก็สิมีอันนี้พริกลูกโดด เราไม่มีพริกเม็ดเล็กเราก็เลยใช้พริกเม็ดใหญ่ของเราเลย ใส่ลงไป พริกลูกโดด แล้วก็จะมีหอมก็คือจากสวนเราเอง มีหอม มีผักอีตู มีกะเพรา แล้วก็มีใบหยังก็ใบมะกรูด เออ ใบมะกรูดนี่เราสิแบบว่าฉีกเอาใส่แบบ เพื่อความหอมนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาโคเลให้เข้ากันก่อนเลย โคเลก่อนเด้อ ต้องค่อยๆเฮ็ด เพราะว่าเดี๋ยวตับมันสิอั่นแตก หมายถึงว่าตับไก่อะ เดี๋ยวมันจะ มันจะแตกออกจากกัน มันจะเละ แล้วมันจะบ่แซ่บนะทุกคน นี่ไง เอาคือเป็นตาเผ็ดแท้วะเออ นี่ เขาโคเล่ให้มันเข้ากัน แต่ว่าอันนี้เขาบ่ต้องซิมเด้ <laughs> เราไม่ต้องชิมนะทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะไป
ยังไม่สุก
เออ มันยังไม่สุก เดี๋ยวเขาจะค่อยสิไปซิมซิมที่หลังนะซิมตอนให้มันสุกก่อน นี่พอเขาคนให้มันเข้ากันจังซี่แล้วแม่นบ่แล้วเราก็เอาไปตั้งเตาเลย อันนี้น้ำเขาสิบ่ใส่เด้ถ้าเขาก็สิไปโคเล่ในเตาโคเล่เรื่อยๆนะทุกคน โคเล่เรื่อยๆไม่งั้นมันจะไหม้ใส่น้ำบ่ฮึใส่น้ำไหมเธอ ไม่ใส่หรอกมันมีน้ำอ้วนตัวอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยไปเติมทีหลังกันเลยเนาะแล้วไปปรุงแล้วอาจจะแบบว่ามีการปรุงเพิ่มหรือว่าอย่างสี่นะทุกคนนะไปพร้อมแล้วไฟเราตอนนี้ไปค่ะ อุ๊ยบ่ได้ใส่กระทะเดี๋ยวเอากระทะใส่ก่อนขออนุญาตสักครู่ แบบว่านี่ว้ายร้อนนี่มาเลย มาอย่างนี้เลยค่ะ นี่เขาก็สิแบบว่าโคเล่โคเล่ไปเรื่อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็สิแบบว่าน้ำมันก็สิออกจากผักจากหยังสิแล้วมันก็สิแบบเริ่มสุกเริ่มหยังสิค่ะทุกคนค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปรอตอนอีกตอนหนึ่งเอออีกตอนสุกเนาะเออเอาง่ายๆไปค่ะ ตอนนี้หมกของเราก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเราจะมาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะยกขึ้นมาพุ่นเนาะยกไปพุ่นยกไปพุ่นนี่มามาดูมาดูมาดูใกล้ๆสิเธอโอ้ยเบิ่งพุ่นนะน่ากินเวอร์
กลิ่นหอมอร่อยมาเลย
กลิ่นหอมทะลุกล่องหืมดูอือเบิ่งไข่ไข่มีหน่วยแตกน้ำเลยทุกคนเบิ่งมันสุก <laughs> มีหน่วยแตกน้ำมา มาถึงขั้นตอนที่เราชอบที่สุดในโลกก็คือการชิม มาเดี๋ยวเราเอาช้อนก่อนเอาช้อนชิมก่อน นี่เราจะชิมน้ำก่อนเด้อชิมน้ำหน่อยหนึงก่อน อืมพอดีอืมหอมไปทางเข้ม <laughs> กินกับข้าวกับสิแซ่บพอดีแหละ อันนี้ชิมกึนนะ เพราะว่ากึนมันแข็งกว่าหมูถ้ากึนสุกทุกอย่างก็คือสุกโอเคปะอือชื่นใจ อร่อย <laughs> อืม
กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนพอดีเนาะ
อืมแซ่บเกิน นี่ อีกรอบหนึ่งสิพูดเลยให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งสิ อืม ไปเฮาพร้อมแล้วกินข้าวกันจวด